สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันต่อที่ราศีพฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิกนะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ใน ธาตุของอะไร ถ้ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาพฤศจิกจ๋าสิบหกถึงสามสิบ กันยานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ มาขอพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบ นั่งถืออะไรอยู่คะ นั่งถืออะไรอยู่ในมือ มีความรู้สึกถึงความเฉยชา ความนิ่งเฉย ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติ ควบคุมให้มันไม่กระเจิดกระเจิง ประมาณนั้นไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจารย์พอดีจุดยากันยุงไว้ <laughs> อาจารย์นั่งอยู่ในสวนแล้วยุงมันเยอะอาจารย์จุดยากันยุงไว้ คนขึ้นลงลงเพราะว่าฝนตกนี่มาอีกแล้วค่ะ มันจะตกทั้งวันเลยเป็นแบบนี้มามาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะ ทุกทุกวันนะคะอ่าไพ่ใบแรกค่ะเป็น Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญอ่าในการงานค่อนข้างมีความมั่นคงดีนะคะ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ แต่ว่าการเงินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าขัดสนเรื่องเงินนิดหน่อย อาจจะมีเข้ามา เงินมีเข้ามาหรือการทำงานใด ๆ ก็ตามทำงานเยอะทำงานทำงานเยอะทำงานมาก แต่ว่าเงินไม่ได้ไม่ได้เยอะตามที่ต้องการ ถ้ารอเงินตกเบิกก็ต้องรอหน่อยประมาณนั้น Queen of Pentacles เป็น Queen ถือเหรียญนั่งถือเขาไว้ในมือนั่นเลย ความรู้สึกของคุณยังคงรักเขายังชอบเขา คุณเป็น Queen ถือเหรียญเขาเป็น King ถือเหรียญหรือเปล่าคะ ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างพยายามควบคุมจิตใจของตัวเอง เพราะว่ามันมีรักที่มันเป็น The Hierophant เป็นไพ่ของพระสังฆราช เพราะฉะนั้นสังฆพระสังฆราชอาจจะมาเตือนว่า ความสัมพันธ์นี้บางทีของคุณอาจจะมาไม่ถูกต้องผิดที่ผิดทาง ผิดทำนองคองธรรมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันรักที่มันมีสามดาบสามดาบสองดาบ คุณต้องตัดสินใจอย่างใดดังหนึ่งนะคะ การทำงานระวัง จะมีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะคะ เจ้านายลูกน้องบุตรบริวารได้ความขัดแย้ง ความอาจจะเป็นในด้านของความคิดที่เราไม่ชอบหน้าใคร เรารู้สึกไม่ถูกใจกับใครสักคนประมาณแบบนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่บอกว่าพยายามนิ่งไว้ก่อนค่ะ นิ่งไว้ก่อนกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าในสถานการณ์มันไม่ดีทุกอย่างก็แบกเบรกพักและนิ่งไว้ แล้วบางทีการตัดสินใจของคุณที่คุณจะต้อง take action สักอย่างแล้วที่ว่าจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ประมาณนั้นนะจ๊ะอืม อ่ะพระเจกคนที่เขารักรู้สึกยังไงไอ้คนที่เขารักคุณรักเป็นอย่างไรบ้างคะ คนที่คุณรักเป็นอย่างไรบ้าง ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจให้อาจารย์เลย เพราะว่าอาจารย์อัดคลิป พอขึ้นบ้าน พออัดคลิปฝนตก พอขึ้นบ้านฝนหาย พอลงมาอีกฝนก็ตกอีกบ้านแบบนี้ตลอดเลยอะ อ่ะพยายามจะอัดให้เสร็จนะคะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหม เขาเป็นไงบ้าง เขาเป็น The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมค่ะ ราศีกุมหรือไม่ก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร มีความขัดแย้งค่ะ การเริ่มต้นใหม่ การเยียวยาอย่าคิดมากค่ะ บางทีในความรู้สึกของเขาอยากเดินจากความสัมพันธ์นี้ไป มีกว่ามีมีคนที่อยากเอาชนะกันอยู่ตรงนี้ มันเป็นความขัดแย้งที่ต้องการเอาชนะ ชนะอะไรชนะใจ ฉันไม่ผิด ฉันไม่ยอม เธอง้อฉันก่อน อะไรประมาณนั้นแหละ และคุณกับเขาค่อนข้างมีความแตกต่างนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม ความแตกต่างระหว่างอายุ ความแตกต่างระหว่างสถานะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาไปนะคะ แต่มีความขัดแย้งเขาเครียดทีเดียว อยากเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี มีความรู้สึกเครียด มีความรู้สึกทุกข์กายทุกข์ใจมันเครียด แต่ว่าถามว่าบางคนในความสัมพันธ์ไม่ดีค่ะ อาจจะมีการทะเลาะกัน อาจจะมีการหวาดระแวงกัน อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกัน แต่ว่าก็ยังพากันไปโดย Chariot ก็คือยังรักไม่ดี แต่ก็อยากมีกันไว้ประคับประคองกันต่อไปแบบนั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตจะเป็นเช่นไรคะ ความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตจะเป็นเช่นไร Six of Cups เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ เดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจ มันมีคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้ เป็นคนที่แบบว่าเวลาโมโหแล้วเวรแล้วเวียง แล้วแสดงออกไปทางกายภาพนะ แสดงออกไปทางกายภาพ ซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ happy สักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปคืนดี เพราะว่ามีความรู้สึกว่า คือความรักครั้งนี้มันเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง คือมันเสียใจบางครั้งบางทีเวลาโมโห ชอบพูดจาอะไรที่มันแรงๆ ชอบพูดจาอะไรไม่ดีใส่กัน แล้วพอหายโมโหปั๊บก็อาจจะอยากไปง้อ on on off off รักรักเลิกเลิกเขาเรียกว่า move on เป็นวงกลม อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ มีความรู้สึกไม่เท่าเทียมเราเป็นผู้ให้ให้ใจให้การดูแลให้ทุกอย่างแล้วเราไม่ได้อะไรตอบแทน เดี๋ยวก็ทักไปค่ะ เดี๋ยวก็มีคนทักมา คุณอาจจะได้ข่าวสาร ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมจากใครคนหนึ่ง เขาอาจจะโพสต์ เฟซบุ๊ก เขาอาจจะโพสต์บนไทม์ไลน์ เขาอาจจะส่งข่าวสารทางอ้อมๆมาหาคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ขาดค่ะ อ่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เพื่อเจกคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาบอกว่าบางครั้งความสัมพันธ์ของเราที่ขัดแย้งกัน มันก็เหนื่อยทั้งๆที่พยายามอยากจะมีกันไว้ มีการทะเลาะกันระวังการทะเลาะนำมาซึ่งความสูญเสีย แต่ถึงยังไงความสูญเสียคือความเสียใจเสียดายเสียความรู้สึก คำพูดที่ออกจากปากนะ เหมือนเป็นปืนที่ลั่นไก มันเจ็บหัวใจคนฟัง ต่อให้ ต่อให้เราอยากจะมาขอโทษ ต่อให้เราอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เราพูดออกไป แต่คนฟังมันเสียใจไปแล้ว คนฟังมันเจ็บไปแล้วประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ระวังด้วยคำพูดคำจาของคุณกับเขา จะนำมาซึ่งการจบ จบความรู้สึก การจบความรู้สึก แต่ยังมีความรักอยู่ตรงนี้จบกันแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ ด้วยความโมโหอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาคิดอย่างนั้นกับคุณ คุณรักคิดยังไงกับเขาพฤศจิก คุณคิดยังไง การอยากเริ่มต้นใหม่งานของคุณพัวพันอยู่กับเขาหรือเปล่าคะคุณไม่ไว้ใจเขาคุณคิดว่าเขาอาจจะพูดไม่จริงกับคุณคุณคุณเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกันอะไรที่ไม่ชัดเจนคุณอยากให้เขาชัดเจนเขาชัดเจนอะไรกับคุณคุณอยากให้เขาชัดเจนเรื่องของอะไรเรื่องของความรู้สึกเรื่องของความจริงใจหรือการทำอะไรที่ไม่ทำอะไรลับหลังเราคุณอยากได้ความชัดเจนมากกว่านั้นคุณก็บอกว่าคุณเองพยายามทำใจกับความสัมพันธ์นี้พยายามมองข้ามพยายามมองหาเหตุแล้วผลเหมือนกันแต่ว่าคุณเป็นคนใจร้อนมากทีเดียวมากโข อ่า คุณเป็นคนใจร้อนมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันเราพฤศจิก ระวัง ความความใจร้อนความเอาแต่ใจหรือการหักไม่ยอมงอของคุณจะนำมาซึ่งความเสียใจเช่นพูดอะไรออกไปเช่นเลิกไปแล้วซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเลิกก็ได้คุณอาจจะเสียใจก็ได้ระวังแล้วกันนะคะโอเคไหมอ่ะ คนที่เลิกกันไปคนที่เบรกกันไปฝนมันจะมาแล้วมันจะทันหรือเปล่าไม่รู้มันหนักเลยนั้นน่ะมืดตื้อๆเลยค่ะอ่ะ อ่า คนที่เลิกกันไปที่เบรกกันไปมีโอกาสกลับมาไหมมีสิ Six of Cups การรู้สึกถึงความรักเก่าๆคิดถึงวันเก่าๆคิดสิ่งเก่าๆที่มันโหยหามันไปก็ไม่ได้อยู่กับตรงนี้ก็เสียใจไปก็จากไปก็เสียใจแต่มันไม่เชื่อใจกันนะคะการเชื่อใจกันนั้นคือความสัมพันธ์นี้กลับมาได้แต่การกลับมานั้นต้องมาคุยหาข้อตกลงหารายละเอียดร่วมกันว่าเราเป็นอยู่อย่างนี้อธิบายสิ่งที่ที่เขาเขาไม่เข้าใจถ้ามีคนอธิบายมีคนไขข้อข้องใจความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสกลับไปได้และก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะจ๊ะอ่ะ อ่า เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังโอ้โหจะทันหรือเปล่าเนี่ยจะทันไหมเนี่ย อ่ะ เซเว่นอ่าเจ็ดถ้วยค่ะสิบดาบค่ะสิบดาบเขาเจ็บครับคุณนะเขาเจ็บเขาไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีเส้นทางชีวิตของเขา The Devil คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เพื่อคุณเพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือคุณมีครอบครัวอยู่แล้วแอบแซบแอบเก๊กกันหรือเปล่าจ๊ะเขาก็อยากจะ เขาก็รู้สึกอึดอัดนะบอกตรงๆเขาอยากเก็บเธอไว้สองคนหรือเปล่าความรักที่มันอาจจะไม่ดูเป็นความรักเพราะมันเป็นความลุ่มหลงหรือเปล่าเป็นความรู้สึกที่ ผูกจิตผูกใจนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ชัดเจนไม่ได้ไม่มีสถานะไม่มีความชัดเจนบอกคนอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้พัฒนาก็ไม่ได้ระวัง The Devil เป็นไพ่ปีศาจเป็นไพ่ของความลุ่มหลงหลงในอะไรหลงในหน้าตาหลงคารมหลงรูปรสกลิ่นเสียงหลงอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบเซ็กก็ได้บางคน ความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แค่ลุ่มหลงแค่นั้นนะคะอืม อ่ะ คุณล่ะมีคนใหม่หรือเปล่าเขามีคนของเขาอยู่นะอาจารย์มองในไพ่คุณล่ะมีคนของคุณหรือเปล่า The Death คุณอาจจะคุยกับราศีมังมาพฤศจิกค่ะพฤศจิกพฤศจิกพฤศจิก Chariot กรกฎค่ะกรกฎนะคะอ่า Strength สิงห์ค่ะอ่ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกอ่ะ คุณเองพยายามพยายามอย่างยิ่งยวดคุณอาจจะทุ่มกายทุ่มใจไปมากก็ได้นะพอคุณทุ่มไปเยอะแล้วคุณก็วาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้อย่างเช่นคุณโฟกัสคุณเป็นคนพูดจาดีอ่อนหวานคุณอาจจะเป็นคนละมุนคนเข้าหาแล้วอบอุ่นเพราะฉะนั้นระวังตัวเองด้วยในความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าคุณเอาแต่ใจมากเกินไปต้องการแบบนู้นต้องการแบบนี้ต้องการแบบนั้นความสัมพันธ์นี้ก็ยากที่จะเดินไปทำได้แค่ต้องอดทนปรับตัวปรับตัวกับคนที่คุณคบค่ะเขานิสัยเป็นยังไงเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณคุณต้องปรับตัวเมื่องั้นความรักครั้งนี้มันจะจบลงนะจ๊ะ อ่ะ โอ้ยจะทันไหมครับจะทันไหมครับอ่า ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณครับ ฝากบอกว่าฉันวิ่งตามเธอจนเหนื่อยแล้วเขาน้อยใจคุณคุณทำอะไรให้เขาน้อยอกน้อยใจเหมือนเขาเองเขาเป็นคนมีค่าแต่คุณไม่ให้ค่าของเขาเลยหรือหรือคุณต้องการความต้องการของคุณมันมากเกินไปความต้องการของคุณมันอยู่ตรงไหนต้องหาจุดตรงกลางระหว่างกันเขามีหน้าที่เขาบอกเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเขาไม่สามารถตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของคุณได้มากเท่าที่คุณต้องการทำได้บ้างไม่ได้บ้างประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มากเกินไปหาความพอดีไม่ได้ มันก็จะแย่นะสิ่งที่เขาบอกว่าสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่มันคือเขาอยากมีคุณไว้แต่เขาอยากให้คุณเข้าใจเขาอยากให้คุณปรับตัวเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงแก้ไขอืมประมาณนั้นอ่าพิจิกจ๋า คุณล่ะถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่าอะไรคะ คุณจะฝากบอกว่าอะไรคุณคิดถึงเดี๋ยวก็กลับมาค่ะ คุณอาจจะมีความขัดแย้งในตัวตนคุณกำลังหาทางออกให้กับปัญหานี้ถ้าคุณเป็นคนทำให้เขาต้องเสียใจช้ำใจผิดหวังหรือว่าอะไรเขาแรงๆเพราะฉะนั้นหาทางออกให้กับปัญหานี้ซะหาทางออกอย่ามัวเงียบเฉยอย่ามามัวเงียบเฉยอยู่มามัวไม่รับไม่รู้หรือปล่อยให้เหตุการณ์มันผ่านไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนั้นวันนี้ในสิ่งที่คุณจะได้รับคือการที่มีใครสักคนเข้ามาเป็นช่องกลางระหว่างคุณกับเขาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะคุยกับราศีกันความรู้สึกของคุณเองก็กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเพราะฉะนั้นหาทางออกร่วมกันหาทางออกให้กับปัญหาถ้าเจอปัญหาอะไรอยากพักผ่อนอยากอยากทำให้อารมณ์เย็นๆไปพักผ่อนพักกายพักใจคุณอาจจะมีการมีเกณฑ์การเดินทางนะคะการเดินทางอาจจะไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนร่วม ไปไหนสักที่หนึ่งเนาะ The Sun ถ้าคุณใช้สติควบคู่ไปกับใช้ความรู้สึกอธิบายเหตุและผลในความต้องการคุณสามารถกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันได้อีกครั้งนะคะโอเคไหมคะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอันหนึ่งขอไพ่แนะนำห้าใบให้แก่พิจิกค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆนะคะ อ่าขอไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ ไพ่บอกว่าคุณยักษ์ถ้าคุณรักเขา King of Pentacles ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีชีวิตของมัน King of Pentacles คือ King ผู้ถือถ้วย เพราะฉะนั้นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามกาลเวลา ให้เวลาให้เยียวยาตัวเองนะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียใจกับความรักครั้งนี้ ถ้าคุณต้องการมากเกินไป คุณก็จะเสียใจ ถ้าคุณไม่รีบที่จะ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะยอมหักไม่ยอมงอ คุณก็อาจจะเสียเขาไปโดยบัดดลก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่กินแหนงแคงใจกัน คุณสองคนยังมีโอกาสปรับตัวเปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือพูดคุยเจรจาเคลียร์ปัญหาเหล่านั้น ก็ยังสามารถกลับมาได้ แต่ถ้าคุณนิ่งเฉยกับสิ่งต่างๆ และคุณรักตัวเองคุณมากกว่า ถ้าคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้ว ก็ปล่อยไปตามวิถีของเขา ปล่อยไปตามโชคชะตากำหนด โชคชะตากำหนดอะไร ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันก็คงต้องอยู่ต่อไป แต่ถ้าคุณสองคนหมดบุญหมดบารมี ศีลไม่เสมอเราก็ไม่เจอกันศีลเสมอเราอาจจะเจอกัน แต่คนที่มีศีลแบบไหนล่ะ ที่มันจะเจอกับคนดีๆ เราเข้าวัดเราก็จะเจอคนที่เป็นพระ <laughs> ใช่ป่าวะ <laughs> เออ แต่ว่าคุณไปวัดคุณก็จะเจอคนที่อยู่ที่วัด อาจจะเป็นศีลเสมอกันชอบทำบุญเหมือนกัน แต่ถ้าคุณชอบเรื่องของการกินเหล้าคุณก็อาจจะไปเจอผู้ชายในร้านเหล้า ซึ่งคนที่กินร้านเหล้าถามว่าเขาดีไหม คนกินเหล้าไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าไปเจอในที่ที่แบบเขาคงจะชอบดื่มเออประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเจอคนแบบไหน คุณต้องประพฤติปฏิบัติตัวแบบนั้นเหมือนกัน อย่าเอาแต่ใจของตัวเองเป็นหลักค่ะ คนเรามีทั้งในด้านมืดด้านสว่างหรือเทาๆขาวๆ คนเราไม่มีขาวไม่มีดำเทาๆทุกคน เพียงแต่เขาจะแสดงออกในมุมไหนให้คุณได้เห็นนะคะ คนทุกคนค่ะ มีอำนาจมืดที่อยู่ในใจ มีความรู้สึกต้องการ มีความรู้สึกอะไรที่มันอยู่ในใจ เขาอาจจะไม่แสดงออกมา คุณอาจจะไปเห็นแต่แง่ดีๆ มุมดีๆของเขา ลองดูด้านมืดเขาก่อน เขาทุกคนค่ะ คุณก็มีในด้านมืดเหมือนกันนะจ๊ะพิจิก เพราะฉะนั้นทำใจยอมรับกับสิ่งที่ผ่านมา กับสิ่งที่เป็น หรือแก้ไขถ้าถ้ารีบแก้ไขได้ก็ควรจะแก้ไข แต่ แต่จะบอกว่าความเงียบนะคะไม่ได้ช่วยอะไร ความเงียบทำให้คนสองคนได้เลิกกัน ความเงียบไม่ได้ตัดสินปัญหาและไม่ได้แก้ปัญหา ปัญหาไม่แก้มันก็คือปัญหา เพราะฉะนั้นคุณลองตองดูว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้น มันคืออะไรแล้วแก้ด้วยต้นเหตุ ปัญหาแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ แล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็น The Sun The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุด การพูดที่ไม่อกเข้า การพูดการความรู้สึกที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน อาจจะมาเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้งก็เป็นไปได้ โอเคไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ